คำพ่อสอน เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวังสะพุงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของเศรษฐกิจแบบพอเพียงจึงได้จัดการเรียนรู้ตามแนวพระราชดำรัสปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน โดยกระบวนการเรียนการสอนของกศน.โดยเน้นไปที่กศน.ตำบลทุกแห่งให้มีการจัดการเรียนรู้ดังกล่าว และอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ทางกศน.อำเภอวังสะพุงได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนั่นก็คือสวนของพ่อซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ซึ่งได้ดำเนินการก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2550 โดยพ่อธงชัยนิกรสุข
สวนของพ่อนี่ ที่ตั้งเป็นสวนของพ่อนี่เพราะว่ามีแรงบันดาลใจจากพระเทพ ท่านตั้งสวนของพ่อท่านแถวเพชรบุรีว่าสวนของพ่อหมายถึงสวนของพระเจ้าแผ่นดินหรือว่า เรามีพ่อพ่อคนเดียวกันพ่อเราพระองค์นั้นนามภูมิพล ก่อตั้งเมื่อวันที่1 กรกฎาคมปี 50 หลังจากนั้นเราก็ได้มีทางส่วนราชการมาสนับสนุนมาให้ความรู้ทั้งด้านการเงินด้าน การแนะนำอะไรต่างๆอย่างกศน.นี้ก็ถือว่าอันดับหนึ่งที่มาช่วย เพราะฉะนั้นก็ได้พัฒนาสวนมาสัก 2-3 ปี ปีที่ 4 ปี 54 ก็ได้เอาไปประกวด ก็ได้รับรางวัลจากพระเทพ ในหมู่บ้าน ได้โล่รางวัลจากพระเทพแล้วก็ได้ ศูนย์เรียนรู้ดีเด่นของจังหวัดเลยในปี 54 ส่วนปี 55 ผลที่นั้นก็คือเจ้าของสวนก็ได้เป็นคนดีสีแผ่นดินประจำปี ในนี้ก็จะมีเนื้อที่ประมาณสัก59ไร่ที่เข้าโครงการ59ไร่นี่ก็ ปลูกพืชปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่าง เลี้ยงสัตว์บกสัตว์น้ำ ทำนาทำไร่ถั่วเหลืองไร่ข้าวโพด ทำสวนไผ่ต่างๆนะครับ รางวัลที่ได้รับแหล่งเรียนรู้ดีเด่นกศน.ปี53 54ศูนย์เรียนรู้ชุมชนดีเด่นจังหวัดเลยแล้วก็หลายๆอย่างครับ แล้วก็ นอกจากนั้นสถานศึกษาต่างๆก็มาใช้ ตรงนี้ ตลอดจนทางที่ทำการปกครองอำเภอก็มาใช้เป็นศูนย์เรียนรู้ของพระราชดำริศูนย์นั้นมาโครงการพระราชดำริ แล้วก็หน่วยราชการต่างๆก็มาใช้ที่นี่หมดนะฮะทั้งปศุสัตว์ก็ มาจัดการอบรมมาอะไรต่างๆ
จากแรงบันดาลใจในการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตมาทำการเกษตรแบบผสมผสาน สู่วิถีแห่งความพอเพียง สร้างพลัง สร้างรายได้ สร้างวิถีแห่งความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี
ในที่นี้จะมีทุกอย่างอะฮะมีทุกอย่าง สมุนไพรปกติถ้ามาหน้าฝนจะมีดอกกระเจียวมีอีลอกมี อีบุกมีทุกอย่างอะฮะที่นี่สมุนไพรเป็นร้อยชนิด แต่หน้านี้ก็จะไม่ค่อยเยอะเพราะว่ามันมีแต่หัวแล้วตอนนี้ต้นมันนั่น แล้วก็จะพาเยี่ยมชมฮะ เยี่ยมชมเดี๋ยวพานักศึกษากศน.เยี่ยมชม แต่ต้องขอบคุณกศน.เพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งจริงๆที่มาช่วยตรงนี้ ส่วนราชการอื่นแม้แต่ราชภัฏเลยหรือว่าราชประชานุเคราะห์บาง52จังหวัดเลยนี่ก็ มา ช่วยหลายๆอย่างครับทั้งแรงงานแรงใจ นะครับ เดี๋ยวจะพาเยี่ยมชมครับผม
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคน
แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง สวนของพ่อแห่งนี้ประกอบด้วยฐานการเรียนรู้มากมาย ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามาศึกษาดูงาน สามารถนำกลับไปใช้ได้ในชีวิตจริง ส่งผลต่อการผลักดันประชาชนให้ดำเนินวิถีการผลิตเพื่อการพึ่งพาตนเองได้เป็นอย่างรูปธรรม
พ่อต้องขอบคุณกศน.เป็นอย่างยิ่งเลยลูกเพราะว่ากศน.เนี่ยเริ่มต้นมาจากตั้งแต่พ่อทำทีแรกคือตั้งแต่กรกฎาคม50หลังจากนั้นกศน.ก็มาช่วยตลอดช่วยทั้งด้านการเงินทั้งคำแนะนำที่ดีอะไรต่างๆทั้งวัสดุอุปกรณ์แม้แต่หนังสือเนี่ยก็หนังสือห้องสมุดนะลูก เกี่ยวกับการเกษตรนี่ เป็นหลายหมื่นบาทให้กศน.มาช่วยเพราะนั้นถึงชื่นใจตรงนี้ ไม่ว่ากศน.วังสะพุงหรือว่าทั้งจังหวัดเลยเลยทุกอำเภอมาที่นี่หมด ภูกระดึงหนองหินภูเหลืองผาขาว มาหมด อำเภอเมืองอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่ได้รับคือกศน.วังสะพุงได้เยอะที่สุดท่านเอาหนังสือห้องสมุด แม้แต่ป้ายต่างๆท่านก็มาสนับสนุน ซึ่งว่าถือว่าเป็นสุดยอดมากแม้แต่ด้านการเงินการทองอะไรที่ท่านก็มาส่งเสริมสนับสนุนสวนของพ่อจนได้รับรางวัลหลายๆอย่างที่เล่าให้พวกลูกๆฟังนี่แหละ ถึงว่าต้องฝากขอบคุณท่านในตรงนี้ด้วยทั้งผอ.กศน.จังหวัดผู้อำนวยการ จังหวัดก็เคยมาเยี่ยมชมหลายครั้งก็ขอบคุณมากลูก
ใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้
การดำเนินงานของกศน.อำเภอวังสะพุงไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านี้ยังคงเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะส่งผลให้ทุกคนทุกชุมชนทุกครัวเรือนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและทำให้ทุกชีวิตได้อย่างถูกต้องสงบสุขตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงแห่งปวงชนชาวไทยนั่นเอง
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ